สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ หามโก๊ะตี๊ อารามบอย ส่งโรงพยาบาลกลางดึก หลังกินแมงป่องสามตัว หามโก๊ะตี๊ อารามบอย ส่งโรงพยาบาลกลางดึก หลังกินแมงป่องสามตัว แพ้รุนแรงจนตาบวมปิด ชาวเน็ตแห่เป็นห่วงกันเพียบ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับตลกชื่อดังโก๊ะตี๊ อารามบอย หรือที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันในชื่อของโก๊ะตี๋ผีน่ารัก จุดเด่นคือรูปร่างอ้วนและเหมือนเด็ก แทนตัวเองว่าหนู และมีผลงานการแสดงหลายด้าน ทั้งตลก ภาพยนตร์ และละคร ด้านความเก่งของโก๊ะตี๋ อารามบอยทำให้ปัจจุบันทางด้านโก๊ะตี๋ อารามบอย มีงานเป็นพิธีกรประจำอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นครัวคุณต๋อย ทูเดย์โชว์ ตลกหกฉาก และอื่นๆอีกมากมาย ล่าสุดทำเอาตกอกตกใจเมื่อทางด้านโก๊ะตี๋ อารามบอย ตาบวมปิด ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ ขณะที่อยู่โรงพยาบาล เนื่องจากได้รับประทานแมงป่องสามตัว โดยทางด้านโก๊ะตี๋ อารามบอย ได้เล่าไว้ว่า ภาพแรกหลังจากกินแมงป่องไปสามตัว ตอนสามทุ่มครึ่งเมื่อวาน สอง ได้รับยาแก้แพ้ตอนตีหนึ่ง ภาพสาม หลังจากได้นอนโรงพยาบาล และตื่นมาตอนเจ็ดโมงเช้าดีขึ้นมาก คาดว่าออกไม่เกินเที่ยง ไปถ่ายละครบ่ายโมง และรายการตอนบ่ายสามได้สบายๆ ไม่ต้องห่วงครับทุกคน ชีวิตต้องดำเนินต่อไป อีอีสบายมาก สู้ดีวะ แฮชแท็ก หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แฮชแท็ก แค่นี้ เอาหนูไม่อยู่หรอก แฮชแท็ก อารามบอยเอง แฮชแท็ก ขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ